น้ำไม่เข้าเลยถ้ารถน้ำ มาเสียบเข้าน้ำตรงนี้มันมีจุดรับน้ำอยู่ รับรองมันไม่เข้าหรอกมีแต่บางรูเราเข้าถ้าเราทำอย่างนี้นะจะไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะได้รับผิดชอบ นะ ลองเผาโรงงานดูก็ได้ไม่เชื่อ เอาอ้วนยืนเอาตรงนี้ก็ได้อ้วนยืนกล้องพร้อม action สมมุติพี่บอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้คนที่มีเสื้อกั๊กยืนครับ คนที่มีเสื้อกั๊กยืน งานเข้า อ้วนมองกระดาน เอาแล้วครับเกิดเหตุเวลา สมมติเกิดเหตุเวลา 15:00 เปิดแล้วปั๊บ เอาทีมมาหมดแล้วทีมประสานงานอ้วนโทรไปเลยทีมประสานงานครับสั่ง โทรไปออฟฟิศให้อพยพหน่อยครับ
สารงานครับโทรไปติดต่อออฟฟิศด่วนนะครับ เกิดไฟไหม้
ก็ได้ ให้อพยพเลย พูดภาษาคนนี้แหละให้อพยพนะครับ
ให้อพยพพนักงานด่วนเลย
อ้าวโทรไอ้ประกาศเลยประกาศค่ะ
ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ Printing Line 3
ขอให้พนักงานทุกคน
ขอให้พนักงานทุกคนอพยพณจุดรวมพลณขณะนี้ด้วยค่ะ
แล้วจดเวลา ฟอร์มจดติ๊กตักติ๊กตัก อพยพแล้วติ๊กแล้วทุกทีมตั้งวิทยุสื่อสารเอาเลยเว้ย พูดเลย
ไม่รู้เลย
ทุกทีม
ทุกทีม
คนนี้
ทุกวิทยุดิ
ค่อยๆตามไปนี่นะ
ทุกทีม ปรับวิทยุสื่อสารทั้งหมด ไปที่ช่องความถี่ที่กำหนดไว้
อ้าว ปั๊บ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 ถามดับเพลิงตั้งยัง
ดับเพลิงตั้งยัง
เดือดดับเพลิงตั้งยัง
ตั้งแล้วครับ
โอเคอีก
สมุนลุงตั้งยัง
เอาครับความถี่
อพยพ ตั้งหรือยัง
แม่
ตั้งแล้วค่ะ สมมติเรามีวอสมมติเรามีวอ
ต้องใช้วอ
หาเขาเหรอ
วอประสานงานตั้งหรือยัง
ประสานงาน ต้องเสื้อ
ประสานงานแล้วค่ะ
วอสนับสนุนตั้งยัง
ครับ
รปภ
ตั้งแล้วครับ
หน่วยพยาบาล
มาแล้วค่ะ
พอสื่อสารพบต่อไปเลยสั่ง
รปภ กันที่หน้าประตูและกั้นที่เกิดเหตุให้เรียบร้อย
กั้นยัง
ปิดกั้นแล้วครับ
ปิดกั้นอีก โอเคของนี้พูดต่อไปเลยทำเรื่องเดียว
เพื่อความเร็ว
ประสานงานโทรเรียกรถพยาบาลและรถดับเพลิงด่วน
โทรไปโทรไปเลยพูดไปเลยโทรไปเลยฮัลโหลค่ะเลย
สวัสดี ฮัลโหลค่ะโรงพยาบาลรัชนินนะคะดิฉันทัศนีอิ่มสำราญจากบริษัท
ทีมดับเพลิงเข้าระงับ
พูดไปเลย
ทีมดับเพลิง มายัง
มาครับ
เข้า